มีสินค้าวางขายในโลตัสเขาทำกันยังไง รู้สึกดีๆทุกวันที่โลตัส สโลแกนของห้างค้าปลีกอย่างโลตัสที่เขาคัดสรรแต่ของดีมีคุณภาพมาจำหน่าย แล้วเพื่อนๆรู้ไหมว่าตอนนี้โลตัสมีกี่สาขาทั่วประเทศ คำตอบคือ 2,084 สาขา เป็นไฮเปอร์มาร์เก็ต 217 สาขา ซูเปอร์มาร์เก็ต 195 สาขา มินิซูเปอร์มาร์เก็ตอีก 1,672 สาขา และมียอดการซื้อทั้งออฟไลน์และออนไลน์มากกว่า 10 ล้านครั้งต่อสัปดาห์ ในขณะที่บัตรสมาชิกโลตัสการ์ดมีมากกว่า 15 ล้านสมาชิก แสดงให้เห็นว่ากำลังซื้อและกลุ่มลูกค้าของโลตัสยิ่งใหญ่มหาศาลมากทีเดียว ไม่น่าแปลกใจเลยว่าทำไมใครที่มีสินค้าถึงอยากเอาไปวางขายในโลตัส แต่วิธีการเป็นอย่างไรมาฟังกันค่ะ 1. ดูสินค้าที่โลตัสต้องการจากผู้ผลิต เพราะว่าโลตัสเป็นไฮเปอร์มาร์เก็ตขนาดใหญ่ ก็เลยต้องการสินค้าที่หลากหลาย ก็ต้องหันมาสำรวจสินค้าตัวเองก่อนว่ามันโดนใจโลตัสเขาไหม 2. สินค้าต้องได้มาตรฐาน GMP HACCP ซึ่งก็คือมาตรฐานการผลิตทั้งความสะอาด ความปลอดภัย และถูกต้องตามกฎหมายของด้านจริยธรรม รวมไปถึงการจ้างแรงงานที่ถูกต้องตามกฎหมายด้วยนะ 3. นำเสนอสินค้าผ่านช่องทาง www.tescolotus.com เพื่อเข้าสู่การพิจารณาใช้เวลาพิจารณาสินค้าประมาณ 30 วัน โดยทางโลตัสและผู้ประกอบการจะต้องคุยกันในเรื่องต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเงื่อนไขกำลังการผลิตต้นทุน สิ่งที่อยากพัฒนา หรือปรับปรุงสินค้าเพิ่มเติม หากผ่านการคัดเลือกสามารถตกลงเงื่อนไขกันได้ ก็พร้อมให้สินค้าเข้ามาวางจำหน่ายได้เลย ยังไม่หมดแค่นี้ ถ้าสมมุติว่าสินค้าเราได้รับการคัดเลือก เพื่อนๆ ก็ต้องรู้รายละเอียดเบื้องต้นเกี่ยวกับต้นทุนต่างๆสำหรับการวางสินค้าในโลตัสเพื่อให้คำนวณต้นทุนสินค้าได้อย่างถูกต้อง ได้แก่ 1. ค่าแรกเข้า จะมีรูปแบบในการเรียกเก็บแตกต่างไปตามประเภทสินค้า 2. ค่ารีเบตหรือเงินที่เก็บจากเป้าขายที่ต้องทำให้ได้เท่าที่ทางโลตัสตั้งเป้าไว้ โดยค่ารีเบตก็จะเป็นข้อมูลที่ทางโลตัสนำมาใช้กำหนดโปรโมชั่นด้วย 3. ค่ากระจายสินค้า เป็นค่าใช้จ่ายที่เรียกเก็บจากซัพพลายเออร์ เพราะการกระจายสินค้าของไฮเปอร์มาร์เก็ตจะมีศูนย์กระจายสินค้าของตัวเองไปยังพื้นที่ต่างๆ ซึ่งมีค่าใช้จ่ายที่ต้องบวกรวมไปด้วย แต่ทางโลตัสเองเขาก็บริหารงานแบบมืออาชีพมากๆ โดยมีทีมพัฒนาคุณภาพสินค้าพร้อมให้คำปรึกษากับผู้ประกอบการที่ได้ลงทุนวางขายสินค้าร่วมกับโลตัสก็เพื่อให้ทางผู้ประกอบการและโลตัสประสบความสำเร็จไปพร้อมๆกัน ทีนี้เมื่อเรารู้วิธีเบื้องต้นและเข้าใจแล้วว่าสินค้าที่วางขายในโลตัสเขามีวิธีการอย่างไร ถ้าเรามั่นใจว่าสินค้าเราดีตรงตามเงื่อนไขของโลตัสก็ลองติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้ หรือใครที่เคยวางขายสินค้าในโลตัสบ้าง แล้วจะมาแชร์ประสบการณ์ให้เพื่อนๆได้รับทราบกันอันนี้ก็ยินดี
thaifranchisecenter เว็บรวมธุรกิจแฟรนไชส์ใหญ่ที่สุดในไทย มีแฟรนไชส์ชั้นนำให้คุณเลือกมากกว่า 600 แบรนด์ มีผู้สนใจลงทุนแฟรนไชส์แล้วกว่า 350,000 คน แฟรนไชส์โซลูชันอันดับหนึ่งของไทย บริการให้คำปรึกษาการสร้างระบบแฟรนไชส์อยากซื้อแฟรนไชส์อยากขายแฟรนไชส์อยากทำเป็นแฟรนไชส์ add ไลน์เลย สนใจโฆษณา 02-101-9187